สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลยคณะศิษยานุศิษย์องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณร่วมงานบุญทอดพระป่าสามัคคีถวายแด่สำนักสงฆ์วัดนางามอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางนายสมศักดิ์เขียวชอุ่มตัวแทนร่างทิพย์และกายทิพย์องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณผู้ใหญ่เอณวีรพลผู้ทองพลพิสิทธิ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลบางเมืองใหม่นายสายชนคำทิพย์ประธานกลุ่มสะพานบุญนายณัฐพงษ์บุญอยู่หัวหน้าฝ่ายกิจกรรมพิเศษตำหนักปู่ท้าวเวสสุวรรณและเหล่าบรรดาคณะศิษยานุศิษย์ขององค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณร่วมงานบุญทอดพระป่าสามัคคีถวายพระพุทธจักรพรรดิทรงเครื่องและพระปางรำพึงแด่สำนักสงฆ์วัดนางามตำบลเมืองไม้อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางโดยได้รับความเมตตาจากพระครูวินิตวรการเจ้าคณะอำเภอแจ้ห่มเจ้าวาดวัดดงนั่งสิริชัยตำบลวิเชษนครอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ผู้ใหญ่เอณวีรพลผู้ทองพลพิสิทธิ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลบางเมืองใหม่เป็นประธานฝ่ายฆราวาสโดยมีพระอาจารย์มนตรีธีระจิตโตพระอาจารย์น้อยรักษาการเจ้าอาวาสสำนักสงฆ์วัดนางามได้รับฉันทานุมัติจากหมู่สงฆ์ชักผ้าบางสกุลพระสงฆ์อนุโมทนาพระครูวินิตวรการเจ้าคณะอำเภอแจ้ห่มประพรมน้ำพระพุทธมนต์แจกวัตถุมงคลเพื่อความเป็นสิริมงคลสำหรับยอดพระป่าสามัคคีของคณะศิษยานุศิษย์องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณในครั้งนี้จำนวน หนึ่งแสน บาทถ้วนรวมกับยอดพระป่าของชาวบ้านตำบลนางามและตำบลใกล้เคียงอีกจำนวน แปดหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทโดยยอดรวมทั้งสิ้น หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ บาททั้งนี้เพื่อนำเงินมาจัดสร้างถาวรวัตถุต่างๆเช่นห้องน้ำจำนวนสิบห้องแบ่งออกเป็นห้องน้ำชายสี่ห้องห้องอาบน้ำหนึ่งห้องห้องน้ำหญิงสี่ห้องห้องอาบน้ำหนึ่งห้องรวมทั้งหมดจำนวนสิบห้องนอกจากนี้ยังได้มอบโคมไฟหัวเสาโซลาร์เซลล์จำนวนสิบสองชุดให้กับเจ้าหน้าที่หน่วยฟื้นฟูสภาพป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่ไม้พร้อมทั้งถวายถ้วยจานชามชุดเครื่องครัวอีกหลายรายการก่อนส่งมอบกุฏิพระหลังใหม่จำนวนสามห้องและห้องน้ำหนึ่งห้องซึ่งทางคณะศิษยานุศิษย์องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณร่วมกันจัดสร้างถวายแด่พระอาจารย์มนตรีธีระจิตโตพระอาจารย์น้อยรักษาการเจ้าอาวาสสำนักสงฆ์วัดนางามเพื่ออุทิศถวายบุญให้แก่เจ้าอธิการมานิตจารุวิโสอดีตเจ้าคณะตำบลพิชัยเขตสามแห่งวัดเขาแก้ว
เอาหลังเข้าหลังเข้า หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า เดี๋ยวตั้งไว้ก่อนแล้วค่อยขยับทีครับ ระวังหลังกันนะระวังหลังกันนะ หลังนะหลัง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 เพิ่งทิ้งนะครับระวังนะ
ของบ้านสุดฟ้าห้ารอบนะครับรอบเหมาของพ่อกำนันไผ่แพะพ่อกำนัน
เห็นเป็นรูปธรรมนามธรรมแล้ว นะครับ สิ่งที่พวกท่านทั้งหลายนี้ใช้ได้จริงนะพระเดชพระคุณท่านจะได้มีที่พักพิงอาศัยมาปฏิบัติ
บะนะครับหนึ่งรอบนะครับพ่อกำนันประผู้ใหญ่ประทุม
นะแต่ยังขาดอีกหลังหนึ่ง
เกิดผลนะ
นะ
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย